สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะอาบน้ำเสร็จครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะ <laughs> ดูหม้อข้าวครับหม้อข้าว หุงข้าวแล้วข้าวหม้อข้าวมีปัญหาครับก็เลยเอามาหุงเตาแก๊สเนาะ ก็อาจจะสายหน่อยครับวันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วยำปลากระป๋อง ก็น่าจะยำปลากระป๋องแล้วก็อะไรไม่รู้ ก็ดูครับมาดูข้าวกันก่อนครับผม หม้อข้าวมีปัญหาก็ต้องใช้วิธีนี้ครับผมหุงข้าวด้วยแก๊สเนาะ หุงข้าวด้วยเตาแก๊สครับก็ใกล้จะ สุกแล้วครับแต่ว่าสุกแล้วปิดแก๊สแล้วครับผม ก็ ซื้อมาเพิ่งจะได้5 วันเองมั้งครับหม้อหุงข้าว กดไม่มีไฟขึ้นครับผมไม่ร้อนแต่ว่าอุ่นได้ครับ warm ได้ ก็พามาดูหลังบ้านครับหลังห้องเช่า เราอยู่ก็จะเป็นป่า ไร่มันเนาะ ข้ามไปโน่นเขียวๆริ้วๆไกลๆโน่นเป็นไร่อ้อยครับ ก็อยู่ครับมีอยู่สองหลังครับติดกันเนี่ยสองฝั่งข้างเป็นอู่ครับฝั่งนี้ก็เป็นอู่ แต่เขาปิดตัวไปแล้ว ก็นี่แหละครับ วันนี้น่าจะได้ทำงานสายๆหน่อยเพราะว่า ร้อนข้าวเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เขาก็กำลังเชื่อมหัวเจาะอยู่หัวเจาะ เล็บหัวเจาะมันหักไปตัวหนึ่ง ก็ต้องแก้ขัด ในการใช้เหล็ก อะไรนะเหล็กสกัดครับสกัดสว่านดอกสว่าน มาเชื่อมแปะติดเดี๋ยวพาไปดูครับผม เดี๋ยวดูหม้อข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ ข้าวของเรา ก็เดี๋ยวชิมดูก่อนครับว่าได้ที่หรือยัง โอเคครับสุกแล้ว เรียบร้อยแล้วเจียว <laughs> ยังไงก็ต้องได้
ต้องได้นะ
ยังไงก็ต้องได้ <laughs> หุงไปแล้ว ครับ เดี๋ยวยกหม้อข้าวมาก่อนครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับยกหม้อข้าวมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับยกหม้อข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปดูพี่เขาเชื่อมหัวเจาะ เชื่อมหัวเจาะการตอนเช้านี้
กินนี่ก็ปล่อยโดยไงเนาะ ดีไหม
มันจะล็อกหินไหมพี่
มัน จะไม่
<laughs> จะล็อกหินไหม
ทางเชื่อมถอดเสื้อ
เฮ้ยรอเหมือนเดิม ฝีมือช่างเชื่อมคุณภาพ เชื่อมได้ทุกอย่างครับ
เชื่อมผู้หญิงก็เก่ง
ของจีนมีดีอย่างเดียว
นี่ดู ดักก่อนนะ
ไปครับเดินทางทำงานกัน ออกสายหน่อยครับวันนี้จะ8 โมงแล้ว ก็จะกินข้าวก่อนจะซ่อม เชื่อมหัวเจาะ เสร็จ ก็วันนี้ก็น่าจะได้แต่เจาะอย่างเดียวครับ เพราะว่าดูแล้วหัวเจาะต้องค่อยๆเจาะมันเนาะ เพราะมันไม่ใช่ของมันคือดัดแปลงเอา ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 60-70 หลุมได้มั้งครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะวันนี้ ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่าเนี่ยอากาศร้อนๆวันนี้เขาบอกว่าอากาศเมืองกาญจะ พุ่งสูงสุด ของเขานะไม่รู้ว่าสูงสุดของเขาเท่าไหร่ เมื่อวานมัน41 42 43หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับก็ต้อง รอดูกันว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเราจะทำงานได้ไหมจะไหวหรือเปล่าครับ แต่ก็คงไม่เป็นไรมากถ้าหัวเจาะกับ ไม่มีปัญหาเนาะคนถ้าผัดกัน3 คนมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันต้องขุดด้วยมันเจอหินเจออะไรเราต้องขุดให้หัวเจาะลงได้เพราะหัวเจาะมันจะไปนั่งอยู่บนหิน บ่าหัวเจาะ ก็โอเคครับผมเดินทางกัน ครับผมเช้านี้ก็ลงมือทำงานนะครับเจาะหลุมแรกนะ แล้วก็พี่เขา2 คนก็ช่วยกันวัดอยู่ เราก็ยืนลุ้นกันก่อนครับลองดูหัวที่ซ่อมมาเมื่อเช้านี้ดัดแปลงมาก็ลงดีครับผม ก็โอเคนะเดี๋ยวได้เริ่มงานกันก็มีหน้าที่น่าจะได้คุยกับแทงครับวันนี้ จะเสร็จหรือเปล่าไปยันนู้นนะครับไกลๆโน่นเร็วๆ บรรยากาศตอนเช้าก็ขมุกขมัวเหมือนเดิมครับฝุ่นPM ก็น่าจะมีทุกที่เนาะ ขนาดในป่าเก๊เขาอย่างนี้ไม่มีเห็นไม่เห็นเขาจุดไฟจุดเผาตอซังอะไรกันก็มีครับมีฝุ่นPM เหมือนกัน น้องเก่งมากเลยตัวแค่นี้อายุ ไม่ถึง18มั้งนี่ ยังไม่18เลย17น่าจะ16 17ครับขับรถแมคโครขับเจาะเก่งมากทำงานช่วยพ่อพ่อเขาเสื้อสีชมพูครับ พี่วิทย์เนาะ นี่ก็น้องจิว เก่งครับเด็กตัวแค่นี้รู้จักทำมาหากิน รู้จักช่วยงานพ่อเนาะ ครับเก่งมากครับแมคโคร ครับตอนนี้ก็ทำการเจาะอยู่ครับผ่านมาได้ประมาณ5หลุมแล้วครับเข้าหลุมที่6แล้วก็มีหินมีอุปสรรคนิดนึงครับ เจาะมีหินแล้วก็ยกสะพานขึ้นเนาะแล้วก็กระทุ้งหินออกก่อนแล้วก็ เจาะต่อครับจะได้ไม่เปลืองหัวเจาะ ตอนนี้พี่ทัศน์ก็กำลัง เกลี่ยดินก่อนเดี๋ยวหน้าที่ก็คือไปกระทุ้งแล้วก็ไป ควักดินออกจากหลุม พัดลมร้อนครับพักเบรกหน่อย ห่อนหลาย บรรยากาศข้างหน้าครับก็คือไร่แตงโม ข้างหลังเป็นภูเขาครับ แต่ฝุ่น PM เยอะไปหน่อยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็นะ แตงโมขายตรงนี้ครับขายถูกครับผม3ลูกลูกใหญ่มากเลย ลูก20 บาทครับ60 บาท3ลูก10 บาท แต่ถ้าซื้อข้างในก็น่าจะลูกละ40หรือ50 บาทนี่แหละประมาณนะตรงนี้อยู่กับสวนเลยเนาะ มีรถเข้ามานี่ตั้งแป๊บเดียวก็ไม่เกินบ่ายก็น่าจะหมดแล้วครับนะแตงโม แล้วก็เจาะนะ ติดอีกแล้ว แคลกแคลกแคลกตลอดเลย ไปเดี๋ยวไปคุยดินต่อครับ มาครับ เวลาเที่ยงแล้วครับกินเย็นตาโฟเหมือนเดิมครับผมเจ้านี้อร่อยมากเลยติดใจซ้ำอีกวันหนึ่งครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนครับอยู่ที่38องศา ก็พักเบรกกันพอดีครับเที่ยงมากินเย็นตาโฟครับมาครับ กินเย็นตาโฟโดยกันเที่ยงร้อนๆครับ เรียบร้อย หมดชาม อร่อยเวอร์ <laughs> อร่อยเวอร์หมดชามเลย แกล้งเลย แล้วลุยต่อ ร้อนยิบเลยปวดหัวยิบเลย โอ้ยแดด เดี๋ยวลุยงานต่อแล้วครับ หลังจากกินข้าวเสร็จก็มานั่งก่อนครับหลบแดดร้อนมากครับยังทำไม่ได้เลย นั่งพักกันก่อน สักแป๊บเนาะใต้ต้นไม้นี่แหละครับข้างทาง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:30ครับผมความร้อนก็อยู่ประมาณทัก41องศาครับ ก็เจาะหลุมนี้แล้วก็ หลุมรองสุดท้ายแล้วครับหลุมรองบ๊วยแล้ว ก็เหลือหลุมนี้เสร็จก็เหลืออีกหลุมหนึ่งเนาะ คือหลุมนี้ โอเคนะครับแล้วก็จะได้นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเสา มาตอกเสาครับแล้วเสาลงแล้วพี่เขาไปเอาเสาอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวตอกหมุดกันครับหมุดหล่น ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมภารกิจการขุดเจาะของเราในลายนี้ ก็เหลือแต่ ตอกเสาเนาะ ลงเสาแล้วก็ ขึ้นแผ่นครับขึ้นการเลนเนี่ย แล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมครับผมปรับระดับยึดน็อต ก็เป็นอันจบก็อีกประมาณ2 วันครับ2 วันครึ่งครับ คือถ้าวันนี้ลงเสาก็น่าจะได้สักประมาณสักครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้ลงอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ขึ้นโอ้โห แฉลงร้อนมาก ถือไปยังไงวะเนี่ย จอบด้วยแฉลงด้วย หัดสั่นนิดนึงนะครับ เดินโน่นละครับรถอยู่นู่น ลิบๆริวๆอาจจะสั่นนิดนึงครับกำลังเดินไป ก็ทั้งหมดก็ยังไม่ได้นับหลุมเลย 1 2 3 4 5วันนี้ก็น่าประมาณสัก30หลุมครับถึงตอนตั้งแต่เช้ามานี่ครับ ก็ร้อนก็เจาะเรื่อยพักเรื่อยครับ ลืมมากลวยเข้า เดี๋ยวไปปิดกลวยเข้าให้เขานิดนึงก่อนครับผม กินอยู่ครึ่งทาง กลวยก็จะอยู่ประมาณครึ่งถนนครับเพราะว่าแบ็คโฮต้อง ใช้ระยะในการกดเนาะ การกดการเจาะ เดี๋ยวเก็บกลวยให้เขาสักครึ่งหนึ่งก่อน เปิดช่องจราจรก่อนครับ เพราะเป็นทางโค้งเนาะ แล้วก็ เกรงใจผู้ใช้รถใช้ถนนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเผื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จะลำบากครับ ร้อนมากร้อนเบอร์บางแต่มีลมครับเพราะว่าแถวๆนี้ เมื่อวานเห็นคนเขาพูดกันคนพื้นที่เขาพูดกันว่า ช่วงเย็นๆจะมีพายุดีเปรสชันเข้ามา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า แต่มันมีลมครับมีเมฆมาแล้ว แต่แดดก็ยังร้อนเหมือนเดิม ก็ไม่แน่นะครับที่อื่นไม่ตกแต่ที่นี่ตกครับ เมื่อวันพฤหัสที่แล้วก็ตก ไปเดี๋ยวรอที่รถโน่นครับที่แบ็คโฮไกลโน่นรีบๆโน่นเดี๋ยวไปจิบเอาจอบกับแฉลงก่อนครับ ครับตอนนี้ก็พักเนาะ พักรอเสาครับผมก็ ช่วยป่ะ ฮะช่วยป่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนครับร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะจ๊ะ ก็นั่งรอครับ มาตอนไหนก็ทำตอนนั้นเนาะ ก็พักผ่อนพอดีก็เอา <laughs> ลงเอารถเข้ามาเข้าร่มครับจอดอยู่บนถนนเมื่อกี้ โอเคนะครับ คือใช้ระบบต่อก็ครับใช้นี่แหละครับกด รถแทรกเตอร์ตัวเล็กตัวหนึ่งแมคโครตัวหนึ่งก็ใช้ทั้งจอทั้งกดแล้วครับต่อ ก็สารพัดประโยชน์ครับผมทั้งขุดด้วย ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ไปถ่ายดูอีกทีหนึ่งร้อนครับพักผ่อนก่อนแป๊บนึง ครับผมตอนนี้ก็เลิกงานแล้วครับกำลังจะเอารถ แมคโครขึ้นรถเย็บเนาะผมก็จะเอา รถคันดำไปเก็บกลวยครับ ก็แบ่งหน้าที่กัน ก็เสร็จพร้อมกันครับเก็บกลวยเสร็จก็ จะวิ่งไป นัดครับไปหาดูกงกับข้าวก่อน ขี้เกียจทำไม่ใช่ขี้เกียจทำมันไม่มีอะไรจะทำครับ มีปลากระป๋องกับ <laughs> ไข่แค่นั้นแหละครับกินมีแต่ผู้ชายอยู่เนาะกินกันง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรมากมาย จนกินเสร็จแล้วก็แล้วกันไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกลวยก่อนครับแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ก็กำลังจะไปซื้อกับข้าวครับไปน่าจะเป็นที่บ้านตำบลเก่า อะไรนะตำบลบ้านเก่า ไม่รู้มีตลาดนัดหรือเปล่าแล้วก็ไปเติมน้ำมันด้วย บรรยากาศยามเย็นครับของตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เอ้าเกียร์ไหนวะเนี่ย ตายแล้วลืมเกียร์ อ๋อมาเติมปั๊มนี้เหรอ ร้อนมากครับน้ำเขาว่าอะไร นมเหนียว ไข่มุก เผือกนมเหนียวไข่มุก แปลกดี อยู่ที่นัดครับมาเติมน้ำมันใส่ซื้อน้ำมันใส่ถังแล้วก็ แวะนัดซื้อข้าว ตอนนี้นั่งรอน้องอยู่ มันร้อนก็เลยเข้ามานั่งรอในรถก่อน ตอนเย็นก็ซื้อกับข้าวก็ ซื้ออะไรส้มข่าไก่กับ ผัดเผ็ดอะไรไม่รู้ สองอย่างครับ แล้วก็ซื้อผักบุ้งไป ผักบุ้งกับปลาเค็ม ปลานิลเค็ม เผื่อทอดเช้ากับผัดเช้า ทำกินมื้อต่อมื้อครับเพราะว่าไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรเลยก็มากินมื้อเที่ยงก็มากินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรกัน ตอนเย็นถ้ามีนัดก็วิ่งซื้อกับข้าวสำเร็จไปเลยเพราะว่าเหนื่อยกับงานแล้วก็ หุงข้าวแค่นั้นแล้วกินเลยครับ ง่ายๆ ซื้อหมูปิ้งไก่ย่าง
ครับเอาไหมครับนะ
เอาเลยเอา
คือชีวิต กระท่อม
โอ้ กินกระท่อมด้วยเหรอ
ฟ้าทัด
50 บาทเลยนะ
50 บาท
แพงไหม ก้านแดงด้วย ไปกำลังขับรถกลับครับผม ครับผมตอนนี้ก็ มาอยู่ที่บ้านเช่าแล้วเนาะ ก็กำลังจะปอกฝรั่งครับกินพอดีตอนเย็นนี้ก็มีลมมานิดนึงเนาะ ก็แบบกินฝรั่งเสร็จก็จะไปซักผ้าครับแช่ผ้าทิ้งไว้พอดีแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆแล้ว แล้วแป๊บเดียวก็ทุ่มหนึ่งกินข้าวแล้วก็น่าจะอาบน้ำพักผ่อนครับผมพรุ่งนี้ก็ลุยสู้แดดต่อไปอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับที่ทุกคนเข้ามาติดตามเนาะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้เย็นนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ทุกๆคนครับผมเจอกัน EP ต่อไปครับผมดูคอดำหมดแล้ว <laughs> ดำคอดำหมดแล้วตากแดด 3-4 วันสวัสดีครับ